สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น Tenpai Dragon นะ ตอนนี้ฝั่งข้ามทอยเลทชนะครับ เขาเลือกที่จะเริ่มก่อนนะ ก็ตามหลักแหละ เพราะ deck ส่วนใหญ่มันเริ่มก่อนตั้งบอร์ดก็ได้เปรียบครับ แล้วจากที่ลองเล่นๆมาครับ มันก็มีแบบหลายๆเคสนะที่แบบเคลียร์ไม่ได้นะ เพราะว่ากราฟเคลียร์บางทีมันก็ไม่ขึ้นใช่ไหมแล้วก็อย่างเงี้ย พวก monster พวกนี้ขึ้นมาครับ และ hand trap มีแค่ใบเดียว ใบเคลียร์ก็ไม่มีอะไรเงี้ย มันก็แบบมีโอกาสที่มันจะไม่ได้ขัดอะไรมันอยู่ประมาณนึงแหละ ก็ตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เมนหนึ่งครับใช้เป็นหมากระโดดนะ ก็น่าจะเป็นแบบ Lightlord แหละเพราะว่าโม่หัว deck 3ใบใช่แล้วก็ สั่ง search มอน Lightlord หนึ่งตัวขึ้นมือได้ โม่3ครับ โม่เจอเป็นสโนครับไอ้นี่ก็เป็นตัวปัญหาเหมือนกันนะ เพราะว่าไอ้สโนเนี่ยมันรีมูฟ7ใบใช่ไหมแล้วก็สเปรย์ขึ้นมาสเปรย์เสร็จปุ๊บมันจะสั่งคว่ำมอนเราได้ตัวหนึ่งครับอย่างพวกไอ้ส้มเนี่ยส้มกำลังจะตีปุ๊บเนี่ยโดนสั่งคว่ำทีก็เจ๊งนะหรือว่าเขาคว่ำตั้งแต่ตัวแรกเราเงี้ยถ้าเกิดเราแบบไม่มี field เงี้ยหรือว่าต่อให้มี field ก็เถอะถ้าเกิดมี field เนี่ยมันโดดใน battle phase ได้ใช่ไหม ถ้าก็ไม่ สามารถ อันนี้เนี่ยรีมูฟและสเปรย์ครับพอเราเข้าไป battle phase ปุ๊บเนี่ยแล้วเราใช้เป็น ไอตัวไคเมนเนี่ยสเปรย์เป็นส้มมาเงี้ยพอส้มปุ๊บแล้วเขาใช้เป็นสโนสเปรย์ขึ้นมาแล้วสั่งความส้มทีนี้เราก็ไปต่อไม่ได้นะเพราะงั้นไอตัวพวกนี้มันก็เก่งประมาณนึงแหละเขาเริ่มแบบปรับตัวกันได้แล้วก็เลยหาของมาสู้เนาะก็ตรงนี้ฝั่งข้ามใช้เป็นหมากระโดดครับ search เป็นไรเดนขึ้นมา ไอ้นี่ก็ยุ่งยากนะไรเดนเนี่ย ลงปุ๊บเอฟเฟกมันจะโม่หัว deck 2ใบครับแล้วก็ end phase โม่เพิ่มอีก2ใบทำให้เขาจะมีเป็นกระสุนนะเอาไว้ ขึ้นเป็นสโนได้ง่ายครับและด้วยความที่เป็น deck Tearlaments ด้วยถ้าเกิดโม่เจอของก็อาจจะลำบากนะเพราะว่าใบเคลียร์เราไม่มีครับตรงนี้เรามี Imperm ครับเราก็ ใบไปเลยเพราะตัวนี้เก่งมากๆครับมันโม่4ใบนะและเป็น tuner ด้วย resolve เลย ก็ negate ได้ครับทีนี้ก็จะไม่โดนเยอะกว่านี้ละเขาเซตปุ๊บ end phase ครับเอฟเฟกของไรเดนก็จะโม่เพิ่ม2ใบแต่มันโดน Imperm ครับมันก็โม่เพิ่มไม่ได้เนาะ เข้าใจครับทีนี้เราเอาคืนบ้างครับแต่ว่าปัญหาเหมือนเดิมครับเขามีเป็นสโนนะมันก็ช่วยไม่ได้แหละ โอ้จูแม็กซี่นะแม็กซี่ก็ ทำอะไรได้บ้างไหม ไม่น่าจะได้นะตรงนี้ครับจริงๆถ้าเกิดเราจะถ่วงเวลาไปเรื่อยเงี้ยเราใช้เป็นทีเวปุ๊บแล้วก็ผ่านเลยไปรอจั่วตาหน้าก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าตรงนี้เขามีมอนแล้วครับแล้ว มันก็อาจจะโดนไล่ตีเรื่อยๆเพราะงั้นเราเล่นธรรมดาดีกว่านะเพราะเดี๋ยวให้เขาใช้สโนมาเพราะตรงเนี้ยหลุมเขายังมีไม่เยอะครับถ้าเกิดเขาจะเล่นสโนอ่ะเขาต้องรีมูฟมือรีมูฟบอร์ดหมดไม่เหลือซากเลยนะเพื่อให้สโนขึ้นมาแล้วเขาจะรอไป turn หนึ่งแล้วเดี๋ยว turn หน้าค่อยไปว่ากันใหม่ ตอนนี้เราลงเป็นเขียวไปก่อนครับน้ำร่องนะเพราะว่าส้มมันสเปรย์ได้ครับลงเขียวปุ๊บส้มเห็นเพื่อนอยู่ครับสเปรย์ได้ ตัวเลย แล้วก็นี่อย่างที่บอกนะเพราะว่าสโนครับเขาเลือกที่จะรีมูฟทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อสเปรย์ขึ้นมา move ดู3ใบครับมือ3ใบแล้วก็บอร์ดใบหนึ่งเป็น7ใบนะ ตัวนี้สโนครับมันจะสเปรย์ใช่ไหมเราก็ใช้เป็นแม็กซี่ครับสมมุติว่าเราโชคดีสุดๆนะจั่วไคเมนมาปุ๊บเนี่ย บันเทิงเหมือนเดิม รีโซครับ กาสโนขึ้นมา ก็เขา ไอเขียวนี่มัน ไม่รู้จะพูดไงกับมันดีนะชอบขึ้นมาจังหวะอย่างนี้แบบค่อนข้างแย่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยสมมุติต่อให้เขาใช้เป็นสโนว์เงี้ยเขาไม่ได้คว่ำส้มเงี้ยมันก็เล่นต่อไม่ได้นะเพราะว่าเขียวมันหมดแล้วก็ ช่วยไม่ได้ครับก็ช่างมันนะเรามีเท่านี้เราก็เล่นเท่านี้ไปเรื่อยๆโดข้ามครับ ที่ก็ไปไหนต่อไม่ได้แล้วครับเพราะพลังมันสู้ใครไม่ได้นะแต่ว่ายังดีครับที่ว่าไอเนี่ยมันไม่ถูกทำลายจาก battle ครับเราตั้งไว้เงี้ยเขาตีมาปุ๊บมันก็น่าจะยังอยู่พักหนึ่งสมมติว่าเขาตีใส่ส้มเงี้ยส้มมันต้อง flip มาก่อนจะ flip มาเพื่อวัดพลังครับพอวัดพลังปุ๊บไอเอฟเฟกของเขียวก็ทำให้ส้มไม่ถูกทำลายจาก battle นะแล้วก็เป็น Heat Wave ครับเซตหลอก1ใบครับก็ตรงช่อง Pendulum นะเสร็จปุ๊บทำอะไรไม่ได้ครับผ่านเลย แต่ฝั่งข้ามใช้ของเยอะมากนะเพราะว่ามันเป็นรีมูฟใช่ไหมเนี่ยเป็นทีละเมนนะรีมูฟเป็นมูดูล่าด้วยตรงนี้เขาก็ synchro ได้ใช่ไหมแล้วก็ XC ก็ได้นะต้องรอดูว่าเขาจั่วอะไรขึ้นมาด้วย ตอนนี้ไรเดนครับเราไม่มีของขวางแล้วครับเขาโม่ก็เต็มที่เลย ถือว่าโชคดีครับที่โม่ไม่เจอของนะเสร็จปุ๊บเขาสั่งเป็น synchro ขึ้นเป็นมิเนว่าครับมิเนว่าคนนี้บอกว่า ถ้าการไม่ synchro มาสามารถส่ง monster Lightlord หนึ่งตัวที่ชื่อที่เผ่าต่างกันครับได้ตามชื่อ monster Lightlord ที่เป็นวัตถุดิบนะตรงนี้ก็คือเป็นไรเดนนะจะได้โม่แค่ใบเดียวครับแต่ว่าโม่แบบเลือกชื่อเนาะ แล้วก็สามารถรีมูฟ Lightlord monster 4ตัว แล้วก็โม่หัว deck ตามจำนวนนะก็คือโม่รัวๆเฟกเลย โม่หนึ่งใบครับโม่เป็นตัวธนูครับเฟลิสครับเฟลิสนี่ก็ถ้าเกิดตกหลุมมันจะเหมือนไอหมาใช่ไหมถ้าเกิดตกหลุมปุ๊บก็จะสเปรย์ขึ้นมาได้ แล้วก็มีเทค ได้มีเทคพวกโม่ด้วยมั้ง เฟลิสโดครับ แล้วก็เฟกเลยทำอะไรได้ ทีบิวการ์ดใบนี้ชี monster หนึ่งตัวที่ฝั่งข้ามควบคุมอยู่ก็ทำลายทิ้งนะแล้วก็โม่หัว deck 3ใบ ก็เป็นส้มครับช่างมันนะตัวนี้เขาโม่ครับ3ใบ ได้เป็นพวกอันนี้ไม่เจอ Lightlord นะต้องไปดูแต่ว่า deck เขาเยอะใช่ไหมล่ะโอกาสที่โม่ไม่เจอมันก็พอมีครับตรงนี้โม่เจอแต่พวกเทเลเมนต์นะ แต่ปัญหาคือเขาจะมีกระสุนครับให้สโนว์ขึ้นอ่ะค่อนข้างเยอะละ เอฟเฟกของสครีมครับตกหลุมก็ได้ search ใช่ไหม search เป็นซูริกขึ้นมาครับแล้วก็เอฟเฟกของมิเนว่าอีกรีมูฟ Lightlord ครับแล้วก็จะได้โม่ตามนั้น รีมูฟ2ใบโม่2ใบ อันนี้ก็โม่เจอเป็นไอ้นี่ตัวแทนฟิวชั่นใช่ไหม แล้วก็เป็นลูกมังกรครับตอนนี้ไม่มีอะไรนะตัวนี้เขาใช้เป็นสโนว์ครับ รีมูฟโดดขึ้นมาเลย ไม่รู้จะโดดขึ้นมาทำอะไรนะเพราะว่ามันก็ถ้ามันสั่งคว่ำมันก็ไม่ได้เลยใช่ปะล่ะแต่ว่าอย่างเงี้ยแปลว่าเขาจั่วได้มอนนะสโนว์ครับสั่งคว่ำ คว่ำเสร็จปุ๊บโหมือเป็นเกลโดนะอันนี้อุตส่าห์แบบโล่งใจนะเพราะว่ามูโดล่ามันไปมูโซนใช่ถ้าเกิดเขามีเกลโดเนี่ยเขาเอ็กซิสปุ๊บหรือ synchro อะไรเงี้ยเกลโดมันลงหลุมครับทีนี้จะลำบาก แต่เขา XC ครับ XC ปุ๊บเนี่ยเกลโดมันก็ยังอยู่เป็นไส้ใช่ไหมเพราะงั้นเราจะยังไม่โดนรีมูฟหลุมนะแต่ว่าพอเป็นช้างเนี่ยมันก็ลำบากครับแต่ว่าเดชะบุญนะเรามีเป็นนิบิรุครับแล้วเขาเล่นมาประมาณหนึ่งมันเป็น5ครั้งพอดีครับตรงนี้ นิบิรุครับโยนเลยครับเพื่อเคลียร์ช้างนะเพราะช้างมันจะหยุดเราได้ แต่เขาสเปรย์ตั้งตีป่ะแปลกๆนะปกติต้องสเปรย์ตั้งกันใช่ไหมแต่ว่าช่างมันครับนิบิรุมีก็ใช้ไปเลย ตอนนิบิรุทีบิวครับมันทีบิวแค่ monster หงายใช่ไหมเนี่ยไอ้นี่มันโดนสั่งคว่ำไปครับเพราะงั้นมันก็รอดนะเราได้มีแบบ ไอ้ตัวมังกรเขียวไว้เล่น เซตหนึ่งครับ เข้า turn จั่วดีกว่าตรงนี้ แต่ว่าด้วยความที่เราใช้ไปเมื่อกี้ครับเขามีเป็นเกลโดนะเราลงเขียวปุ๊บเนี่ยจะสั่งชุบครับเขาก็ใช้เกลโดไอ้นี่ขึ้นมาได้เนาะเพราะงั้นมันก็จะค่อนข้างลำบากประมาณหนึ่ง จั่วครับจั่วตัวดีไปแล้วครับตรงนี้เป็นขาวครับลงขาวปุ๊บทีเนี้ยสบายแล้วขาว search field ที่เราเล่นได้ยาวๆนะ ลงเลยไปครับ search field ขึ้นมา แล้วก็ flip ครับแล้วก็ปัก field เลย แล้วก็เดี๋ยว effect field ครับทิ้งเขียวใช่สเปรย์ส้มทีนี้เราก็เล่นของเราไปเรื่อยๆแล้วเพราะเรามีเขียวอยู่บนสนามครับเดี๋ยวมันสั่งชุบได้อยู่แล้ว เอฟเฟกเลย search ส้มครับแล้วก็ทิ้งเขียวเลย ส้มก็มีเทคสเปรย์ตามนะเห็นเพื่อนสเปรย์ตามทีนี้เราก็ลุยยาวๆครับเพราะว่านิบิรุมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวนี้คนเขาก็แบบหาการ์ดที่แบบเอามาแก้ได้เยอะเหมือนกันนะประมาณนึงเลย ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวที่ดีนะสำหรับคนที่เล่นเกมนี้อยู่นะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็นทีละเมนนะทีละเมนเป็นหลักเลยนะ Lightlord ใส่มาไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่า Lightlord ขึ้นมือเยอะมากๆแล้วก็เป็นฮอลัสด้วย แล้วก็มีเป็น พวกชาดอใช่ไหมถ้าเกิดตั้งเป็นวินด้าได้อาจจะเก่งนะเพราะว่าวินด้ายืนอยู่เนี่ยไอ้พวกเทนไปมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ววินด้ามันจะไม่ถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกด้วยสมมติตั้งวินด้าไว้เงี้ย ก็เขาสเปรย์ได้แค่ทีเดียวใช่โอกาสรอดจะสูงมากๆนะเพราะงั้นวินด้าก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับในการเล่นในแบบ meta นี้เนาะก็ main deck ครับใบแรกเป็นแม็กซี่ มีเต่าด้วยอุลาครับ ฮันนิส ไอ้นี่เป็นแทนฟิวชั่นเนี่ยก็น่าจะเอาไว้เรียกเป็นวินด้าเป็นหลักเลยมีหมา ไลเดนเฟลิส ไอที่ข่าวครับที่ข่าวนี่ก็เป็นตัวสเปรย์ใช่แล้วก็มาทำเป็นช้างช้างก็จะอยู่ได้อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวนี้ครับเขาแบบมีไปโพสในกลุ่มใช่ทำเป็นไอตัวกุ๊กอะเก่งมากๆเลยนะเพราะว่ามังกรจีนส่วนใหญ่เขาไม่ได้ใส่ตัวตีเจาะอยู่แล้วใช่เพราะถ้าเกิดทำเป็นกุ๊กวางไว้เงี้ยทีก็สบายเลยนะ แล้วก็เป็นซีแมร์ครับเขาเป็นเซตเทเลเมนละชิเลนเรโนฮาร์ดเกลโดมูโดล่าอันนี้ลูกมังกร ตัวนี้เป็นพวกตัว Lightlord ตัวใหม่ตัวนี้เก่งนะแล้วก็ชาดอบีครับเดซูโด เฟนเลีย แล้วก็เทเลเมนคาชาครับทิ้งเซิร์ชโลงแล้วก็เพื่อนๆมาครับตัวเพิ่มพลังให้ธนูกับลิง ชาดอ นิบิลุอันนี้เป็นโซล่าครับรีชาร์จนะก็ทิ้งมือใช่แล้วก็โม่2จั่ว2อะไรอย่างนี้หมากระโดดครับ โม่3แล้วก็ search โม่เวทตัดหญ้า กีฟ ฟิลคาชา สคีมลง3ครับ ชี้นิ้ว ฮาร์ดบีทแล้วก็เป็นกับดักทีละเมนนะเบิ่มๆเลยเยอะมาก เอ็กต้าก็เป็นปกตินะครับเป็นของพวกเซตทีละเมนนะแล้วก็มีพวกเซต Lightlord ด้วยเป็นตัว synchro แล้วก็ตัวลิงก์นู่นนี่นั่นนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Lightlord นะก็ถ้าเกิดเขาดวงดีอะโม่เจอแต่ของเนี้ยอาจจะลำบากเหมือนกันนะเมื่อกี้ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูตาย2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาย2นะครับตอนนี้ฝั่งข้ามเลือกที่จะเริ่มก่อนครับก็เหมือนเดิมนะปกติต้องเริ่มก่อนอยู่แล้วแหละจะไปกลัวก็ใช่เรื่องตัวนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับมือแรกครับ ก็มีเป็น hand trap ใบเดียวครับแล้วมีฮาร์ปี้นะไว้เคลียร์หลังครับแต่ว่าตัวเริ่มอ่ะตัวสู้เรามีครบเลยนะเพราะงั้นน่าจะพอได้อยู่ตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ เป็นโอ๊ตนะช่วงนี้ Centurion เยอะมากๆนะครับเยอะจะแบบผิดปกติแล้วแต่ว่าอาจจะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้เซตบอร์ดครับมันก็สู้พวกมังกรจีนได้ใช่ไหมเพราะว่าพวกตัว synchro เก่งๆมันก็เยอะอยู่ ตัวนี้เป็นโอ๊ตครับเอามาแปะเลยตัวนี้เราไม่มีอะไรครับเราก็ปล่อยเบอร์ไปเลย เพราะถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยครับ Imperm เราไม่ต้องขัดละเราเก็บ Imperm ไว้ใน gauge ไอ้ Crimson Dragon เหมือนของมันก่อนใช่ไหมรอเขาจะ tag ตัวออกงานจะใช้ Imperm ใบทิ้งอะไรอย่างงี้น่าจะง่ายๆ ตัวนี้ปิด chain เป็น off ไปเลยนะครับเพื่อให้เขาตายใจนะตัวนี้เขาก็ใช้เป็นพามิล่าครับ search field แล้วก็แปะ field ครับ นั่งดูยาวๆนะไม่ต้องไปตื่นเต้นอะไร field ก็ทิ้งมือครับเอาไปทูเดียแปะทูเดียดันขึ้นมา แล้วก็ทูเดียดันลงไป เอาเป็นกากอยครับอันนี้เป็นท่ามาตรฐานสุดๆเลยนะกากอยครับดันขึ้นมา แล้วก็ synchro ออกเป็นหุ่นยนต์ แล้วก็หุ่นยนต์จะได้ search เวทใช่ไหม กากอยเอาขึ้นมือ ตอนนี้เราไม่ขัดครับเรานั่งดูยาวๆนะ แล้วเขาก็น่า search เป็นฟาแรงเรามีฮาร์ปี้ใช่ ทีนี้กลายเป็นปัญหาแล้วครับเขาไม่ search Phalanx นะเขาจะ search counter ครับพอเขา search counter เนี่ยไอแผนเดิมของเราครับที่เราจะเข้าไปทั้ง phase ใช่แล้วค่อยไปใช้ Imperm negate ตรงนั้นอ่ะจะไม่ได้แล้วเพราะว่าพอ Imperm negate ปุ๊บเขาใช้ negate แล้วเราก็จะโดนเป็น เบเซอร์ใช่ทีนี้จะลำบากของจริงแล้วเพราะงั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเดี๋ยวเราดูตัว6ก่อน เซต1ใบโอ้มีเป็น ฮอลัสนะครับก็เป็นไอ Centurion ฮอลัสนะก็น่าจะพอประมาณหนึ่งแล้วมือดีมากๆนะมีของค่อนข้างครบเลย เธอไปลงขึ้นมา แล้วก็จั่วครับแปรโล่ง ชุบเลย แล้วผ่านนะครับอันนี้ไม่ทิ้งเพื่อโม่เพิ่มนะแปลว่ามือ3ใบนี้ต้องเก่งประมาณหนึ่งเลยแล้วก็เอฟเฟกครับเอฟเฟกหุ่นยนต์ก็จะเอาพวกแก๊งมันมาแปะข้างหลังได้ เข้าเธอครับตัวเลยโหตัว Imperm มาซ้ำนะ ทีนี้ด้วยความที่เขามีเคาน์เตอร์เนี่ยมันก็ค่อนข้างยากใช่ไหมเพราะงั้นเดี๋ยวเราต้องหาทาง แง่เคาน์เตอร์มาก่อนครับแล้วเขามี hand trap อะไรช่างมันเพราะเดี๋ยวงั้นเราใช้มี Imperm ครับเราใช้ Imperm ใบหุ่นยนต์ก่อนครับเพราะหุ่นยนต์มีเทคบอกว่าพวกการ์ดหงายครับมันจะไม่ถูกทำลายด้วยเฟกการ์ดครับพอเราใบเสร็จปุ๊บถ้าเขา negate ก็ดีไปครับถ้าเกิดเขาไม่ negate เราใช้ฮาร์ปี้ปุ๊บทีเนี้ยจะเท่ากับบังคับไกลๆแล้วน่าจะพอได้อยู่ Imperm ครับใบเลย ที่เขาได้ขึ้นมานะก็เป็นพามิล่าครับ ตีโซ แล้วก็ใบนะตัวนี้เขาไม่ negate นะครับถ้าจะสบายอยู่ ตัวนี้ขึ้นเสร็จปุ๊บเขาใช้เป็น ไอ้นี่เลยครับเป็น field นะสั่ง synchro คู่นี้ครับเก็บทูเดียไว้ในทีหลังนะอ๋อเขาต้องเก็บทูเดียไว้อยู่แล้วนะเพราะว่าเคาน์เตอร์มันจะต้อง tribute monster หงายใช่ไหมตัวนี้เขาก็สั่ง synchro ครับ resolve เลย อันนี้ฟาแรงเข้ามานะไอ้ถือว่าโชคดีนะถ้าเกิดเขามีเซต2ใบเนี่ยเป็นเคาน์เตอร์กับฟาแรงอ่ะทีนี้แพ้ 100% นะโอกาสรอดน้อยมากๆ synchro เอาเป็น Crimson Dragon ครับ ตัวนี้ไม่ search ด้วยนะครับไม่ search ปุ๊บแล้วก็ยังไม่แปลงร่างนะก็ ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะเพราะว่าเหลือไอ้ synchro ลับเบิลขึ้นมือแล้วก็ไม่รู้นะตัวนี้เขายังไม่แปลงร่างก็ไม่ใช่ปัญหาของเราครับเป็นเรื่องของเขานะเราใช้ฮาร์ปี้เลยครับเพื่อบังคับให้เขาใช้เป็นไอ้ใบ negate นะ พอเขาใช้ปุ๊บ ทีนี้ค่อยว่าต่อครับว่าทำอะไรต่อดี เพราะถ้าเกิดสมมติเราตุกติกเนี่ยแล้วเขาใช้เป็น Crimson ครับเรียกเป็นเบเซอร์อย่างเงี้ย ก็น่าจะพอได้นะเดี๋ยวเราปัก field ใช่ปัก field ไปล่อเบเซอร์แล้วก็ summon แล้วก็เล่นต่อน่าจะพอได้อยู่ ปัก field ครับ ผมมีแม็กซีนะถึงว่าไอ้หมอนี่มันรอจังเลย ตรงนี้เขาแปลงร่างแล้วครับตรงนี้ก็ต้องรอดูครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าตรงเนี้ยแปลงออกมาเป็นเบเซอร์อย่างเงี้ยไม่น่ามีปัญหาป่ะเพราะว่าเรา summon เกโลคูไปเงี้ยถ้าเกิดเขา negate summon ปุ๊บใช่เราใช้ field ทิ้งอิมเปอร์ครับแล้วก็ search เป็นเกโลคุสเปรย์แล้วก็เล่นต่อได้น่าจะเหมือนเดิมนะน่าจะพอเคลียร์ได้อยู่ resolve ครับ โอ้ทีนี้ตัวยุ่งยากมาแล้วครับเป็นซูเปอร์โนวานะครับซูเปอร์โนวานี่บอกว่าพลังจะเพิ่ม500ตาม tuner ใช่ไหม ก็เป็น 4,500 ครับเราจะตีไม่ผ่านใช่แล้วก็ turn ละครั้งครับถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเล่นเอฟเฟกต์มอนครับหรือประกาศตีอ่ะ speed 2ครับเขาจะสั่งรีมูฟการ์ดทั้งบอร์ดได้เลยนะก็ค่อนข้างยุ่งยากครับตรงนี้ก็ต้องวัดดวงครับถ้าเกิดเราแบบเล่นเอฟเฟกต์มอนไปเลยเงี้ยแล้วเขารีมูฟใน ไอ main phase แต่ว่าปกติเขาจะไม่รีมูฟใน main phase หรอกเพราะเขาน่าจะกลัวไคเมนเราใช่ป่ะเขาน่าจะไปรีมูฟตอนที่เราสั่งตีเพราะงั้นเดี๋ยวตรงนี้เราหาทางไปต่อของเราเรื่อยๆก่อน แปะ field ครับแล้วก็ summon ครับเป็นเกโลคุ เอฟเฟกเลยทีพีออกครับสเปรย์เป็นขาวมาแล้วก็ขาว search ตรงนี้เราได้เป็นไคเมนมาแล้วน่าจะสบายครับเพราะว่าเขาไม่น่าจะกล้าเล่นเราตรงนี้หรอก แล้วก็เอฟเฟกของ field ครับ search เป็นเกโลคุขึ้นมาแล้วครับเพราะเกโลคุยังไม่สเปรย์ใช่เพราะว่าไอตัวส้มเนี่ยเราต้องเก็บไว้เล่นแบบช็อตหลังๆนะเผื่อเกิดอะไรขึ้นเราได้แบบมีตัวสู้ต่อครับ ตัวนี้ไอเกโลคุครับโดน search เอาทิ้งก่อน search เสร็จปุ๊บทิ้งอิมเปอร์ไป เกโลคุครับโดน search สั่งสเปรย์ได้แล้วก็ปรับดาว ปรับดาวเสร็จปุ๊บเรา synchro เลย ขึ้นเป็นไบเดนครับ อันนี้เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเขา negate ตรงเนี้ยเราจะไปต่อด้วยไคเมนจ้ะตรงนี้เราใช้เป็นไบเดนครับจะชุบหนึ่งตัว ชุบขาวครับ อ่ะตรงนี้เขาไม่ทำอะไรครับทีนี้สบายแล้วเรา synchro เลย ขึ้นเป็น10ดาวครับ อ่ะทีนี้ด้วยความที่เราฝ่าแม็กซี่มาใช่ไหมเขามีมือเยอะแยะครับแต่ว่าเราได้ตัว3หัวมาแล้วเราเข้าไป turn ปุ๊บฝั่งข้ามจะใช้การ์ดไม่ได้แล้วทีนี้เราจะสบายแล้ว battle ครับเราใช้เป็นไคเมนเลย ขึ้นเป็นส้มนะครับเหมือนเดิมแล้วก็เอฟเฟกต์ไคเมนครับสเปรย์ส้มลงไป แล้วก็ตีครับ เอฟเฟกต์สเปรย์เพื่อนเป็นเขียว แล้วก็เขียวครับชุบต่อเลย อ่ะทีนี้ปัญหาของเราคือไอ้หมอนี่ครับมัน 4,500 ใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้ครับด้วยความที่เรา full board แล้วเขาแบบอาจจะชะล่าใจหรืออะไรก็ตามครับไม่ยอมแบบรีมูฟบอร์ดไปนะเพราะงั้นเราสบายๆละ ตีเลย ก็ตีไปเรื่อยครับทำรอบไปก่อนนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ของไบเดนครับก็ตีครบ3ครั้งสเปรย์ขึ้นมา ที่เราจะปิดเกมแล้วครับสเปรย์เสร็จปุ๊บจิ้มหลังได้ใบนึงครับเราก็จิ้มไอ้โลงนี้ทิ้งโลงนี้น่ารำคาญนะ เสร็จปุ๊บเอฟเฟกต์ของขาวครับสั่ง synchro ขึ้นเป็นดากิออนครับ เอฟเฟกต์ดากิออนเลยระเบิดการ์ดได้มากสุด2ใบครับเราก็ระเบิด field กับ ส้มก็ได้ส้มพลังต่ำนะจะตีได้3ทีครับแล้วพลัง 6,000 เพิ่มพลังเลย แล้วก็ตีครับตีนี่ทิ้งไปเลยนะ 4,500 ครับไม่พอเราหรอกเราใหญ่กว่าเยอะๆนะ เสร็จปุ๊บก็ตีไอ้หุ่นยนต์นี่ทิ้งไปเลยครับ อ่ะแล้วก็เหลือเป็นดอกที่3ใช่ไหมเราก็ตีเข้า life ครับ life point เข้าเลย 6,500 ครับเราตีย้ำๆก็จบละ อ่ะเรียบร้อย ร้อยครับ ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดเจอบางตาที่ฝั่งข้ามตั้งบอร์ดแบบตึงๆแบบเนี้ย แล้วเราได้เล่นอ่ะมันก็ค่อนข้างสนุกใช้ได้นะเหมือนว่าเราต้องแบบหาทางตีให้มันได้ใช่ไหมล่ะ มันก็อาจจะเพลินๆประมาณนึงแต่ว่าด้วยความที่ตาที่เป็นอย่างเงี้ยมันมีไม่ค่อยเยอะหรอกส่วนใหญ่มันจะ ลงปุ๊บแล้วมันก็จะชนะเลยใช่ไหมล่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวไปดู deck ฝั่งข้ามนะครับ deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็น Centurion ผสมกับฮอลัสนะแล้วก็มีเป็นบอนไฟด้วยแต่ว่าไม่ใส่หมานะครับน่าใส่บอนไฟมา search ทูเดียเฉย main deck ครับใบแรกเป็นไดเวอร์นะครับเพราะมีแกมมานะ แม็กซี่แกมมาอุระพามิล่าทูเดีย ทิ้ง search โลครับแล้วก็เป็นลิงเอเมดกากอยนิบิลุทันเดอร์โบฮาปี้พัท นี่ก็เก่งนะเพราะว่า deck เรามาเล่น hand trap ใช่ถ้าเกิดแบบฝั่งข้ามมีพัดอยู่เงี้ยแล้วเราโยน hand trap สักใบปุ๊บเขาใช้พัด2มือเราเงี้ยแล้วเขาตัดตัวเปิดเราไปเงี้ยมันก็ลำบากนะเพราะงานพัด meta นี้ก็พอใช้ได้นะ Bonfire field 3ครับ ลง 1 ชี้นิ้วชี้ดาบ โอ๊ต บอล Wake Up Imperm 3ครับ แล้วก็เป็น Phalanx กับเคาน์เตอร์2ใบนะ ก็เคาน์เตอร์มันก็ น่าจะเก่งประมาณนึงนะแต่ต้องวางแผนดีๆเพราะมันต้องใช้ข้างหลังใช่ปะล่ะ เพราะงั้นก็น่าจะพอใช้ได้แหละ แล้วก็เอ็กต้าครับ 11 ใบนะ คิดว่าน่าจัดมาเฉพาะทางมาสู้แบบโดยเฉพาะเลยนะเขาใส่แต่ของที่แบบจำเป็นมาอะไรอย่างนี้หรืออาจจะกำลังปรับอยู่ก็ไม่รู้นะ เอ็กต้าครับเป็นเลดดากอนครับใส่เฟือกนะ โอเมก้า เบเซอร์ เลซูเปอร์โนวาคิมสัน เลกาเทีย แล้วก็หุ่นยนต์ครับ แล้วก็มี rank 8นะไกซี่ มีเป็นดิกิสุด้วย แล้วก็ไทฟอนครับ กับลิตเติ้ลไนนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Centurion นะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ